สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบพี่เก๋แล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่เก๋นะคะ ก็จะมาพูดถึงสิ่งที่น้องๆขอกันเข้ามาเยอะมากเหมือนกันนะคะ ก็คือเรื่องการเตรียมอุปกรณ์เข้าหอเนาะก็คือ เราจะต้องเตรียมอะไรบ้างการที่เราจะเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในหอในตั้ง4ปีนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เรื่องชุดค่ะชุดลำลองก่อนเลย ที่วิทยาลัยเรานะคะ จะให้ใส่ชุดลำลองนะ เวลาที่สมมุติว่าเราอยู่วิทยาลัยหลัง6โมงอะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษา เราสามารถใส่เสื้อคอปกสีสุภาพ แล้วก็กระโปรงพลีทแล้วก็เป็นรองเท้ารัดส้นอะไรอย่างนี้ได้ คือใส่หลัง6โมงอย่างนี้ใส่อยู่วิทยาลัยเฉยๆไม่ได้ออกไปไหนเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเราใส่ชุดลำลอง ชุดลำลองเราก็จะมีคอปกสีสุภาพหรือว่าจะเป็นคอกลมสีสุภาพก็ได้อะไรประมาณนี้ คอกลมจะใส่ได้หลัง6โมงเย็นเท่านั้นนะคะ นี่เป็นชุดลำลองที่เราต้องเตรียมไปเองนะคะ วันเข้าหอนะ คือถ้าไม่มี ก็คือแบบจะได้ใส่ซ้ำอะไม่งั้นก็ขอเพื่อนนะตอนนั้น แล้วก็ตอนที่เขารับน้องอะเขาจะให้ใส่ประมาณนี้แหละ เสื้อคอปกสีสุภาพแล้วก็กางเกงขายาวก็คือเตรียมไปเยอะๆนะ เพราะว่าบางครั้งจะมีเปื้อนมีอะไรเนาะ2เป็นชุดนักศึกษาที่เราต้องเตรียมไปเองเนาะก็คือ วันที่เราไปรายงานตัวเข้าหอเราจะยังไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษาไปก็ได้เนาะ อาจจะใส่ชุดนักเรียนของเราไปก่อนก็ได้แต่ว่าชุดนักศึกษาก็คือควรจะมีเตรียมไว้สักประมาณ2ชุดนะคะ ชุดนักศึกษาอาจจะได้ใส่บ้างวันจันทร์แล้วก็ใส่ออกไปข้างนอกเสาร์อาทิตย์หรือว่าตอนเย็นที่แบบเรียนเสร็จใส่อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ ที่จะได้ใส่บ่อยนะคะ ชุดนักศึกษาก็คือเตรียมไปเนาะทำนะคะ เป็นอุปกรณ์การเรียนก็คืออย่างเช่นนะคะ พวกปากกาดินสอยางลบ พวกแบบอุปกรณ์การเขียนต่างๆของน้องๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าไปอยู่ในนั้นอ่ะ มัน แบบ ไม่เชิงว่าจะออกมาซื้อยากหรืออะไร ถ้าเราเตรียมไปความพร้อมไปเลย มันก็จะดีนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อหลายรอบเนาะ อุปกรณ์การเขียนก็สำคัญนะคะ ทุกคน แล้วก็อย่าลืมโต๊ะญี่ปุ่นนะคะ โต๊ะญี่ปุ่นก็คือของพี่ที่พี่ซื้อเพราะว่าพี่ไว้กางกินข้าวอ่ะทุกคน แล้วก็กางอ่านหนังสือ เพราะว่าจริงๆที่วิทยาลัยเขามีโต๊ะเขียนหนังสืออ่านหนังสือให้นะคะ แต่ว่า พี่วางของไม่พอนะคะ ก็คือพี่วางสมุดอะไรเยอะแยะ พี่ก็เลยซื้อโต๊ะญี่ปุ่นเพิ่มอีก1ตัวนะคะ เพราะว่ามันสะดวกต่อการใช้งาน เวลาที่เราไปทำงานกลุ่ม เราสามารถยกโต๊ะญี่ปุ่นไปได้ด้วยไงใช่เวลาไปทำงานกลุ่ม บางครั้งโต๊ะที่ห้องสตัดดี้ไม่พอ เราก็ต้องแบบเอาโต๊ะญี่ปุ่นไปกลางลานอะไรอย่างนี้4นะคะ4นะคะ เป็น อุปกรณ์การกินค่ะ ก็คือไม่ใช่มาม่าปลากระป๋องนะคะทุกคน แต่อันนั้นก็ใช่ <laughs> อุปกรณ์การกินที่นี่ก็คือ จานชามช้อนส้อมอะไรอย่างนี้ พวกที่เราจะต้องกินอ่ะ เพราะว่าเราไปอยู่หอในเนาะ บางครั้งเราอาจจะซื้อกับข้าวกลับมากินตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพี่ก็กินบ่อย ซื้อซุกี้ซื้ออะไรมากินกับเพื่อนอะไรส้มตำอะไรสั่งบ่อยๆ ก็คือจะมีอุปกรณ์การกิน แล้วก็ถ้ามีอุปกรณ์การกินแล้วก็อย่าลืมที่ล้างจานนะจ๊ะ คือจำเป็นมากๆที่ล้างจานสกอตไบรท์แล้วก็อะไรน้ำยาล้างจานอะไรก็ได้เตรียมไปเตรียมไป อย่าลืม จานก็ไม่เยอะก็ได้นะ เท่าที่เรากินอะไรอย่างเงี้ย 2-3 ใบแต่ว่าอยู่ๆไปมันก็แบบ หายไปเองแล้วก็ยืมเพื่อน <laughs> ไม่เอาไปรวมกับเพื่อนเอาไปรวมกับเพื่อนแล้วก็ใช้ด้วยกันอะไรเงี้ยกับเมทของเราอะไรเงี้ย5นะคะก็คือ5เป็นอุปกรณ์อาบน้ำอุปกรณ์อาบน้ำสำคัญมากเพราะว่าเราไม่ได้มีห้องน้ำส่วนตัวแยกเป็นห้องๆนะคะเรามีห้องน้ำส่วนรวมก็คือจะแบ่งห้องน้ำเป็นห้อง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 อาบน้ำมี6 7 8 9ห้องห้องห้องเขาเรียกห้องอะไรห้องสุขาห้องที่ใช้เข้าห้องน้ำอ่ะ เป็นก็จะมีอีกฝั่งอะไรอย่างนี้ก็คือ บางครั้งอ่ะไปอาบพร้อมกันก็คือจะได้ต่อคิวนะคะทุกคนเพราะว่าแบบมันเป็นห้องน้ำรวมที่ใช้พร้อมกันเพราะฉะนั้นอุปกรณ์อาบน้ำที่ต้องเตรียมก็จะเป็นตะกร้าเล็กๆอ่ะตะกร้าเดี๋ยว พี่จะขึ้นภาพให้เนาะเดี๋ยวพี่ไปหาภาพมาขึ้นให้ตะกร้าน้อยเขาเรียกตะกร้าน้อยใส่แปรงสีฟันยาสีฟันยาสระผมอะไรใส่ในตะกร้านั้นให้หมดเลยเพื่อที่จะได้ถือไปเข้าห้องน้ำมันจะได้ไม่แบบลำบากนะคะไม่เกะกะด้วยเราจะได้ไม่ต้องหอบของพลุงพลังนะคะแล้วก็เสื้อคลุมปีหนึ่ง ไม่พี่ก็ใส่เสื้อคลุมทุกวันนี้พี่ก็ใส่เสื้อคลุมบางคลิปที่พี่ลงน้องๆก็จะเห็นว่าพี่ใส่เสื้อคลุมอาบน้ำนั่นแหละต้องซื้อเสื้อคลุมอาบน้ำด้วยนะคะเพราะว่าเขาไม่ให้ใส่แบบเฉพาะแบบเสื้อกล้ามสเตย์อะไรเดินนะคะมันไม่สุภาพนะคะต้องมีเสื้อคลุมนะคะบางครั้งนะคะบางที่ต้องได้ใช้ขันเองนะคะก็คือตอนนี้พี่ก็ยังมีขันอยู่บนหลังตู้นะคะก็คือเอาไปด้วยก็ได้นะคะขันบางครั้งก็บางที่อาจจะแบบว่า มันมีนะหอเก่าพี่อะต้องได้ใช้ขันอะไรเงี้ยพี่ก็เตรียมขันไป อย่าลืมขันนะคะ6จะเป็นอุปกรณ์ซักผ้านะคะทุกคนก็คือบางครั้งนะคะเครื่องซักผ้ามันมีน้อยมากนะคะของพี่มีแค่2เครื่องทั้งใช้ทั้งชั้นนะคะ ไม่รู้กี่คนก็คือมันน้อยมากบางครั้งเครื่องก็เสียอะไรอย่างนี้ก็คือสิ่งที่ต้องเตรียมไปเป็นกะละมังแปรงแล้วก็ผงซักฟอกก็คือต้องเตรียมไปเลยน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรเนี่ยเตรียมไปไว้ติดตู้เลยเพราะว่าได้ซักแน่นอนเพราะพี่ก็ซักบ่อยนะคะซักมืออะไรอย่างเงี้ยนอกจากแบบฝึกหนักๆจริงๆเหนื่อยๆก็กลับมาก็ลงเครื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ต้องใช้ผงซักฟอกอะไรของตัวเองอยู่แล้วนะคะ7เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะอุปกรณ์ไฟฟ้าก็คือเราจะไม่สามารถใช้เครื่องรีดผมแล้วก็ไดร์เป่าผมได้นะจ๊ะคือห้ามใช้นะคะ เป็นกฎของวิทยาลัยเนาะก็เหมือนโรงเรียนประจำแบบมั้งเหมือนเวลาไปเข้าค่ายอะคือไม่ให้ใช้แต่ใช้ได้คือโน้ตบุ๊กสายชาร์จโทรศัพท์ชาร์จโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าเป็นเครื่องแบบนั้นไม่ได้โคมไฟได้นะคะใช้โคมไฟได้แล้วก็พัดลมได้ บางครั้งต้องเตรียมพัดลมไปนะจริงๆพัดลมน้อยๆอ่ะบางครั้งมันร้อนมันต้องมีพัดลมเสริมปลั๊กไฟก็เตรียมไปนะคะอย่าลืมนะคะสำคัญมากปลั๊กไฟ <laughs> 8นะคะ8เป็นอุปกรณ์รีดผ้านะคะก็คือ วิทยาลัยอื่นอ่ะอาจจะมีที่ซักรีดนะแต่วิทยาลัยพี่ไม่มีก็คือซักรีดเองจ้ารีดเองหมดเลยเยอะมากขึ้นวอร์ดแบบครั้งหนึ่ง5ชุด คือแบบเราต้องซักทุกวันซักรีดเองซักรีดเองอย่างเงี้ยคือแบบสุดยอดสุดยอดบอกไว้เลย ก็คือต้องเตรียมโต๊ะแล้วก็เตารีดไปนะคะ แล้วก็น้ำยาฉีดผ้า9นะคะ9 9นะคะ เป็นพวกรองเท้าผ้าใบนะคะ ผ้าใบสีขาว ผ้าใบก็ต้องอย่าลืมถุงเท้าด้วยล่ะ ถุงเท้าก็แบบสีสุภาพ ดำขาว แล้วก็รองเท้ารัดส้นนะคะ มันจะมีรองเท้ารัดส้นที่ถูกระเบียบนะคะ จะเป็นของ Adidas หรือว่าเป็นอันแบบไม่ใช่แฟชั่นนะ ห้ามใช้แฟชั่น เดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูนะคะ แฟชั่นไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> แล้วก็รองเท้านักศึกษาที่พี่บอกนั่นแหละ คือห้ามลืมเว้ย ถ้าลืมคือได้จะไม่ได้ซื้อใหม่จริงๆนะ ประมาณนี้ก็คือ 9 ข้อที่พี่บอกไปคือ เอาไปใช้ได้จริง เพราะพี่ทำมาแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ลืมบอก ยางรัดผมสำคัญมากนะ เพราะปล่อยผมไม่ได้นะจ๊ะ หลัง6 โมงเย็นถึงจะไปปล่อยผมได้นะจ๊ะ ปล่อยผมเดินเพ่นพ่านไม่ได้นะจ๊ะ ใส่ชุดนักศึกษาปล่อยผมเดินเพ่นพ่านไม่ได้นะคะ ก็คืออย่างถ้าไม่ถึงหลัง6 โมงเย็นก็คือไม่ได้นะคะ ลงมาเอาของอะไรอย่างนี้ ก็คือต้องใส่ชุดสุภาพนะคะ ก็คือกฎของเรา
เข้มข้นมากขอเมาท์ขอเมาท์
พี่ก็ฝากไว้เท่านี้นะ แล้วก็มีอะไรที่แบบอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้เลยนะ เพราะว่าบางครั้งพี่อาจจะลืมบ้างอะไรบ้าง แต่อันนี้พี่ก็นั่งคิดมาแล้วนะ มันน่าจะมีประมาณนี้แหละที่แบบต้องเอาไปอ่ะ เฮ้ย ที่ตัดเล็บ อย่าลืมที่ตัดเล็บนะ เราเล็บยาวไม่ได้ จริงๆ ต้องแบบตัดเล็บ ทุกๆ2 อาทิตย์อะ จริงๆ เอาไปด้วยนะ เอาไป แล้วก็ถ้าน้องๆได้ดูคลิปอื่นอย่างอุปกรณ์การเขียนอะไรเนี่ย น้องๆคิดไม่ออกว่าประมาณไหน น้องๆไปดูคลิปรีวิวห้องพี่ที่มันจะมีโต๊ะรกๆของพี่ ประมาณนั้นเลย ประมาณนั้นเลย เอาตามนั้น สามารถเอาไปได้ตามนั้นเลยนะคะ สำหรับพี่นะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย